คุณยายอายุ63นะครับหลวงตาทีนี้เขาคุณยายป่วยเป็นมะเร็งระยะที่3แล้วคุณยายก็สวดมนต์ตลอดจนวันหนึ่งคุณยายได้ฟังธรรมะหลวงตาแล้วก็สวดจักรพรรดิแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอหลวงตาที่สมุทรสาครได้ประคำจากหลวงตาคุณยายเขาปิติมากแล้วก็ตั้งใจสวดมาตั้งแต่นั้นทุกวันวันละ21จบนะครับแล้วก็สวดพร้อมหลวงตา
โอ้ 21 จบ
ทุกคืน 1 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มทีนี้ปรากฏว่าไปหาหมอครั้งสุดท้ายนะครับคุณหมอบอกว่าทุกอย่างปกติ แบบมันหายไปไหน มันไม่น่าจะหายไปได้นะครับ
มันไม่หายไป มันไม่หายไปไหนหรอก มันอยู่ในตัวก็
ครับ
แต่มันไม่เป็นอันตรายแล้วไง
ครับ
มันไม่ขยายแล้วไง
ครับแล้วคุณยายก็บอกว่าทุกครั้งที่เขาสวดเนี่ยเขาไม่นึกว่าตัวเองป่วยเลยแล้วเขานึกถึงหลวงปู่นึกถึงน้อมบารมีจักรพรรดิหลวงปู่มาตลอด
เขาไม่นึกหรอก
ครับ
ถ้าเขา มีความรู้สึกว่าหายแล้วเขาไม่นึกเลย เขาจะอยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่อยู่กับบทสวดเนี่ย
ครับ
ลักษณะนี้มีเยอะสมัยหลวงพ่อก็มี
ครับ
ในลักษณะเนี้ย ท่านบอกเองอย่าไปห่างข้านะเองป่วยนะ พอเองป่วยแล้วเองไปคิดถึงโรคนะถ้าเองคิดดีก็ไม่เป็นไรคิดไม่ดีเนี่ยขึ้นไม่ดีก็มาที่จิตเองมันก็ไปที่ธาตุเอง
ครับ
มันยิ่งป่วยหนักเข้าอีกคน ท่านจะนึกถึงท่านนึกถึงพระให้กรรมพระแล้วสวดมนต์
ครับ โอ้งี้หมายถึงว่าความนึกความคิดมันสำคัญนะ
ถูกนะ
มันมีผลต่อตัวเราธาตุขันธ์อารมณ์
มีดิ คิดดีขึ้นที่ดีก็มาคิดไม่ดีก็ทำร้ายอันตราย ธาตุขันธ์
ครับ
คนคิดมากก็โรคประสาทกินนะไม่เห็นนะ
คิดมากครับ
ใช่ไหมมันคิดมากไปไง
อ๋อ
คิดความคิดพันกันนะ
โอ้
มันก็เลยเบอร์ไปเลย
ครับ
ถ้าเราไม่คิดมากเราอยู่กับพระ
อืม
จะไปคิดอะไรก็ช่างละ มีอะไรก็บอกหลวงปู่ก็แล้วหลวงปู่ขอสเต็กมาพรุ่งนี้
ครับ
นะ บำรุงธาตุขันธ์ว่างั้น
ครับ
<laughs> ก็ถูกแล้วไง
คิดมากเป็นคิดถึงนะ
ใช่
คิดถึงพระ ทุกวันพระนะครับหลวงตาก็บอกว่าจิตเขาเนี่ยมันจะตกทุกวันพระมันจะฝันไม่ดีบ้างเกือบโดนรถชนมักจะแบบเหมือนมี คือมันจะมีเหตุที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนประมาณวันพระเนี่ยครับมันเกิดจากอะไรครับ
วันพระเป็นวันที่
ครับ
จะว่าเขาปล่อยผีก็ใช่นะวันพระเนี่ย เพราะวันพระเนี่ยมันเป็นวันที่ ขึ้น หมายถึงว่าวิญญาณที่อยู่ในโลกเนี่ย
ครับ
พวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายเนี่ย
ครับ
มันจะมารับบุญ มารับ แล้วมันก็จะ
คนจะทำบุญวันนั้นเยอะ
ดึงเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
มันจะไปฝันมั่งจะไปเล่นเขามั่งอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันก็เลยจะฝันที่วันพระ ไม่ยากหรอกจุ สวดมนต์ให้หลับ สวดให้หลับ
ครับ
สวดทุกครั้งก็บอกหลวงปู่ทุกครั้ง เจ้ากรรมนายเวรที่ไหนก็ตาม ผ่านเลย ส่งวิญญาณให้หน่อย ส่งวิญญาณก็ จะได้ไม่ อาฆาตกันในอนาคตให้ปิดปัจจุบันเนี่ย ทุกวันในวังคนฝึกไปนะ มันไม่ค่อยมีหรอก มันจะค่อยหมดไปบางคนเนี่ยเขาจะรอเวลาสวดเนี่ยนะเขาอธิษฐานกับหลวงพ่อว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มันขึ้นมาจากข้างล่างที่มันยังไป ขอไปปรับ เขาทำอย่างนี้ตอนนี้ เขาปรับตั้งแต่เขาเริ่มสัมผัสได้
ครับ
ปรับเจ้ากรรมนายเวรมันอยู่ไหนเวลาสวดเนี่ย
คือรอปรับเจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะเลยขึ้นมาเมื่อไหร่มาเอาบุญเลย
ถูกต้องเลยเพราะในอนาคตจะไม่มีแล้วไง
นะครับ
คือย้อนอดีตเนี่ย ย้อนไปอ่ะ มันก็ใหม่ๆมันจะฝันมั่ง
ครับ
พอหนักๆเข้ามันจะไม่มีแล้วมันจะรอ ที่มันเกิดเกิดตายตายอยู่
อืม
เพราะบางวิญญาณมันลงข้างล่างแล้วมันขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ครับ
บุญมันมีน้อยมันก็ยังอยู่เป็นเทวดาอยู่ อันนี้มันพูดง่าย
ครับ
ใช่ไหมทีนี้มันเกิดเป็นคนแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยสำคัญเลย ต้องไปรอมันอีกอะ
แล้วอย่างที่ว่าวันปล่อยของที่ว่ามีลมเพลมพัดพวกนี้มีจริงไหมครับหลวงตา
ไอ้วันปล่อยของเนี่ย
ครับ
มันมีเฉพาะคนเล่นของ เข้าใจไหม
ต้องปล่อยออกเนี่ย
ถ้าไม่ปล่อยไม่ได้มันจะเข้าตัวมัน
โอ้
เขาของมันก็ปล่อยอะ
ครับ เอาแล้ว ทำไมคนนี้ถึงโดนของทำไมคนนี้ถึงไม่โดน
มันมีสื่อมันมีสื่อ
ครับ
มันมีกรรมเกี่ยวกับคลื่นลักษณะเดียวกัน
อาจจะเคยทำมาเคย
ของเนี่ยโหไม่ได้เข้าทุกคนหรอกตุ๊
ครับ
ไม่เข้าทุกคน คือมีคลื่นมีกรรมคล้ายๆกัน มันจึงจะเข้าไป
ครับ
ของนั่นแหละ
ก็อย่างคนที่เขาโดนของโดนมนต์ไสยโดนอะไรพวกนี้ครับ เขาบอกว่าเขาสวดจักรพรรดิทุกวันแล้วก็มีพระหลวงปู่หลวงตาเอาไปแช่น้ำมนต์ดื่มอันนี้คือช่วยได้ไหม
สวดมนต์ได้ ใช้เวลานะ ถ้ากินเข้าไปนี่ใช้เวลาหลายปีนะ ลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่คนนึงใช้ไป3 ปีนู่นนะถึงจะหาย
ครับ
สวดมนต์เนี่ยทุกวันนะ สวดกลางคืนนะกลางวันก็สวดมั่งไม่สวดมั่ง มันจะออกมาเป็นเมือกเมือกทางผิวหนัง
ครับ
แล้วก็เอาพระไปแช่กินน้ำมนต์เวลากินน้ำมนต์ก็อธิษฐาน ให้ ได้พลังงานของบุญนะ ดึงผลักไอ้คลื่นที่ไม่ดี ออกมา มันก็ออกมาตามผิวหนัง
ครับ ไปสวดมนต์ที่บริเวณสวนยางนะครับหลวงตาเขาบอกว่าแถวนั้นเนี่ยคนเก่าคนแก่เขาบอกว่าเฮี้ยนตอนนั้นเราไม่ได้รู้อะไรแล้วก็ไปนั่งสวดมนต์นะครับทีนี้พอสวดเสร็จนะครับมันก็มีอาการอ้วกขึ้นมานะครับ
ไปคนเดียวเหรอ
ครับ
อย่าไปคนเดียวนะ
อืม
ไปคนเดียวต้องพระไปด้วยนะ
พาไปด้วย
เอาหลวงปู่รูปหลวงปู่ไง
ครับ
รูปเล็กไม่พอต้องรูปใหญ่ๆหน่อย
อ๋อ เดี๋ยววิญญาณมองไม่เห็นครับ
<laughs>
อาการพวกนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณแถวนั้นนะครับ
โชค
ครับ
เวลาเขาตายเขาจะมีอาการเหมือนเราที่เป็นนั่นแหละ ไปรับอาการเขาเฉยๆ
ครับ ถ้าเกิดเราชวนเพื่อนมาสวดมนต์นะครับหลวงตาทีนี้ เขามีความสงสัยว่า เจ้ากรรมนายเวรของเพื่อนนะครับเขาจะมาเล่นงานเราไหมเพราะว่าเราเป็นคนแนะนำให้เพื่อนเนี่ยได้บุญ
ไม่
เจ้ากรรมนายเวรเขาอาจจะไม่อยากให้เพื่อนได้บุญ
<laughs> เจ้ากรรมนายเวรเพื่อนเราจะมีไม่มียังไม่รู้เลย
ครับ
ถ้ามีแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ไม่เอาเรื่องหรอก
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรที่จะเอาเรื่องเราคือ พวกเนี้ยพวกสัตว์เดรัจฉานที่เจอมันหรือสัมภเวสีเปรตอสุรกายนี่แหละ ถ้ามันอยู่ข้างล่างก็ไม่เจอแล้ว
ครับ
มันเป็นมนุษย์หรือจะเจอกันหรือเปล่าไม่รู้ หรือจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะอโหสิกรรมหรืออภัยให้เราครับ
โอ้โห มันก็เหมือนเรานี่แหละ ใช่ไหมล่ะไปจองเวรจองกันกันทำไมล่ะ
ครับ
ฆ่ากันไปฆ่ากันมามันก็รู้
อืมต้องง้อบ่อยๆจะใจอ่อนนะ
มนุษย์ด้วยกัน <laughs> รู้ฮะ
ครับ